สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนของครูบีนะคะ
วันนี้เราก็มาพบกันในสัปดาห์ที่ แปด ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในส่วนของคลิปนี้คุณครูบีก็จะมาสอนในวิชา บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก หน่วยเพื่อนที่ดี เรื่องกิจกรรมร่วมกับเพื่อนค่ะ ก่อนอื่นคุณครูบีก็มีคำคล้องจองเรื่องเพื่อนจ๋ามาฝากเด็กๆกันนะคะ ให้เด็กๆพูดตามครูบีนะคะ คำคล้องจองเพื่อนจ๊ะเพื่อนจ๋า เพื่อนจ๊ะเพื่อนจ๋า มาเล่นด้วยกัน มีอะไรแบ่งปัน เล่นกันดีๆ อีกรอบนะคะ เพื่อนจ๊ะเพื่อนจ๋า มาเล่นด้วยกัน มีอะไรแบ่งปัน เล่นกันดีๆ เมื่อเด็กๆมาโรงเรียนเด็กๆก็จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับเพื่อนมากมาย เช่น เล่นด้วยกันกับเพื่อน รับประทานอาหารร่วมกันกับเพื่อน เรียนหนังสือร่วมกันกับเพื่อน เป็นต้นนะคะ อ่า และในขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับเพื่อนนะคะ เด็กๆต้องปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดี รักเพื่อน แบ่งปันและช่วยเหลือเพื่อนๆกันนะคะ เด็กๆจะได้มีเพื่อนมากมายและเป็นที่รักของเพื่อนๆอีกด้วยค่ะ เมื่อเด็กๆรู้จักการทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆแล้ว ก็ให้เด็กๆหยิบหนังสือวิชาบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กขึ้นมา แล้วเปิดไปที่หน้า สิบเอ็ด นะคะ เด็กๆดูที่หน้า สิบเอ็ด กันนะคะ หน้า สิบเอ็ด เรื่องกิจกรรมร่วมกับเพื่อน คำสั่งเขาบอกว่าระบายสีภาพกิจกรรมที่เด็กทำร่วมกับเพื่อน อ่า ในภาพเด็กๆคิดว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนกันคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ เขาอยู่ที่โรงเรียน และเขากำลังทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับเพื่อนอยู่ใช่ไหมคะ อ่า ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพกิจกรรมต่างๆให้สวยงาม เสร็จแล้วอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปและอัดคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักมาฝากคุณครูบีด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ